Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.
ก็เอาน้ำมันฉีดทำความสะอาดนะครับ เช็ดคราบน้ำมัน อันนี้ก็เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ เช็ดตีนนะครับ เอาลูกออกก่อนแล้วกัน วิธีเรียงแหวนก็อยากให้มันตรงร่องกัน เนี่ย นี้วาล์วจะใหญ่กว่าไอเสียนะครับ อันนี้หันขึ้นอย่างนี้ โอเคครับ นี่ขึ้น ลูกนี้เป็นไซส์ 50 นะ เครื่องนี้เป็นเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เผื่อใครเข้ามาดูไม่ทันนะครับ บางคนชอบกอดูนะ ชอบกอดูตอนประกอบเลยอ่ะ ก็เนี่ยแหละ ร้อยสิบ ร้อยสิบ ไอ ด้วย หัวฉีด อันนี้ก็ใส่แล้วก็ลองหมุนดูแล้วกันว่ามันแน่นไม่แน่น แล้วก็ขยับแหวนครับ อย่าให้มันตรงร่องกัน บูทก็มีสองตัวนะครับ ล่างบนฝั่งขวานะ เนี่ย สองตัว ก็ ประเก็น ของผมก็จะทาจาระบีนะครับ เนี่ย แต่จริงๆแล้วมันไม่ต้องทาก็ได้นะ ตามรอยนะครับ เดี๋ยวทาจาระบีหน่อย ตามรอยนะครับ นี่รูระวัง ใส่แหวนก็ระวังมันงัดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางกดนะครับ แท้นะครับส่วนใหญ่ผมจะใช้แท้หมดเลยนะ เพราะแท้มันชัวร์ แล้วก็โซ่เราลิ้นนะครับ แท้ เหมือนเดิม สอดเข้าอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นยางกิ้งโซ่ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ เรียกผิดก็ต้องขอขอโทษนะครับ มียางกิ้งโซ่ แล้วก็น็อตของมันนะครับน็อตมันจะเป็น บ่า ใส่อย่างนี้ปึ๊บ อันนี้ต้องสอดจากทางนี้ก็ได้นะ แล้วก็เอามือดันเอา นี่นะครับ เดี๋ยวมาใส่ฝา ทากาว เกณฑ์ฝา จริงๆก็ไม่ต้องทาก็ได้นะครับ แต่ผมเอาชัวร์ไง เอาชัวร์ต้องทา ฝั่งนี้อยู่บนนะครับ มันอยู่ข้างบน แบบนี้นะ ตัวนี้อยู่บน แล้วก็กลับเข้าไป บูทสองตัวนะครับ ตัวเสียงเบาขออภัยนะ ไม้ติมนะครับ ใส่ไปตามรอยเดิมนะ แล้วก็สปริงนี้อย่าลืมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันตัวอะไรนะ ก็ใส่ตามที่เขาใส่มาเลยแหละ ฝั่งนี้ก็เป็นแหวนนะครับ แล้วก็น็อตสองตัวนี้นะครับอย่าลืม ตัวยาว นี่ครับ อันนี้ก็ใช้ประมาณยี่สิบห้าปอนด์นะครับ หรือยี่สิบสองก็ได้นะแต่ผมใช้แค่ยี่สิบสองนะแต่ผมไม่ได้ขายให้ดูนะ ถ้าใครจะเอาไปขายตามก็ได้นะครับ ใช้ประมาณยี่สิบสองปอนด์ ก็เดี๋ยวมาใส่จานไฟตั้งมาร์กกันนะครับ เดี๋ยวก็ใส่จานไฟก็ใส่ให้ตรงริมมันนะมันจะมีริมนะ ถ้าใส่ตรงริมมันจะเข้าไปลึกอย่างนี้นะครับ มันจะเข้าไปสุดบะสุดน็อตนะครับเนี่ยสุดเกลียว ถ้าไม่ ถ้าไม่ชัดก็ขออภัยนะ ก็ น็อตนะครับ นี่เราจะเห็นขีดตัวทีนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเส้นๆนะ ตรงนี้แล้วก็ดูติ่งนี้นะครับ นี่คือมาร์คคือศูนย์ใต้บนครับคือลูกสูบขึ้นสุด ถ้าเราชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวเราเอาอะไรแหย่หัวเทียนอีกทีแล้วกัน ให้รู้ว่าลูกมันขึ้นสุดนะ ผมก็จะใช้อันนี้แหย่นะครับ แหย่ไปรูหัวเทียนนะดูว่าลูกลูกมันชนสุดนะ โอเค ก็คือสุดนะครับถูกต้อง ทีนี้ก็มาใส่ เฟืองแคมนะครับ เฟืองแคมก็อยู่จังหวะจังหวะนี้นะครับ ให้มันฟรีได้นะครับ เนี่ยมันจะหมุนได้ หมุนได้เยอะๆนะครับ อันนี้คือช่วงวาล์วปิดสนิท แล้วก็ตัวนี้นะครับมาร์ค กลมๆนะครับก็ต้องอยู่อยู่ตรงข้างบนนะ อยู่ชี้ไปข้างหน้าอันนี้ก็ต้องขนานนะครับ กับเส้นตรงนี้ เนาะ ดูนั่น ประมาณนี้ อย่างนี้นะครับ เส้นบนสองเส้นก็คือขนานเส้นสูงนะอันนี้ก็คือตรง อย่างนี้นะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ห้ามขยับนะครับจานไฟก็ต้องอยู่ที่เดิมนะ อย่างนี้ เอามาใส่เฟืองนะ แค่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ถอยหลังมา เที่ยวหนึ่ง เสร็จเรามาคานน็อตก่อนนะครับแล้วลองหมุนดูว่ามันตรงหรือเปล่า นี่ครับ ขนาดนะ ขนาดเส้นครับ เส้นกับเสื้อฝา ก็มาร์กตรงนี้นะครับ ก็คือตรง ประมาณนี้นะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใส่ปากเกนก็ได้นะ เอ้ยไม่ต้องทา ตัวนี้ไม่ต้องทากาวนะครับ เพราะมันเป็นยาง ยางมันไม่ค่อยรั่วนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็เลยไม่ทากาวนะ ครอบไปเลย ก็ขยับให้มันดีๆครับ ให้มันลงล็อกหน่อยสุดท้ายก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ล้อ ท่อ ชุดสีครับ มาเป็นลัง เดี๋ยวเรามาประกอบกันต่อนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนซีลโช้คด้วย แล้วก็ชุดสีใหม่ ล้อแม็ก